สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแอดมินจะพามาชมรถแบรนด์หลักนะคะ ตัวท็อปเลยลูกค้าเป็นรถเก๋งอีโคคาร์นะคะ เป็น รถเก๋ง 5 ประตูนะคะ นั่นก็คือรถคันนี้เลยนะคะ Honda Jazz RS นะคะ เครื่อง 1.5 ปี 2017 ลูกค้าสีขาวมุกสวยๆ แบบนี้เลย รถก็เดิมๆนะคะ ไม่ได้แต่งอะไรเลยนะคะ มาดูในส่วนของด้านหน้าตัวรถนะคะ กระจังหน้าของเขาก็เป็นรถโฉมปี 2017 นะคะ ก็เป็นสีโครเมียม แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ตัว H อยู่ตรงกลางนะคะ แบบนี้เลย ในส่วนของไฟตาคู่หน้าของเขานะคะ เป็นหลอดไฟ Full LED นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daylight แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกัน ส่วนที่ครอบไฟของเขานะคะ ก็ยังใสแจ๋วอยู่เหมือนเดิมนะคะ ด้านล่างลงมามีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ รถคันนี้นะคะ จัดแต่งเล็กน้อยนะคะ ด้วยสเกิร์ตรอบคันแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมาก สเกิร์ตก็จะเป็นสีดำสลับกับสีขาวนะคะ มาดูต่อในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะ นี่ ยางแม็กนะคะ ก็เป็นแม็กเดิมๆจากศูนย์นะคะ ส่วนยางนะคะ ถ้าสึกหรอหรือปีต่ำเกินไป ทางร้านเราก็จะเปลี่ยนให้ใหม่ครบทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ ยางก็จะเป็นขอบ 15 นะคะ แบบนี้เลย ยางตัวนี้ก็ยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยนะคะ ลูกค้าเป็นยางของแม็กชลินนะคะ กระจกมองข้างของเขานะคะ เป็นสีดำแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวติดอยู่ตรงปลายกระจกแบบนี้นะคะ กันสาดก็มีมาให้ครบทั้ง 4 ด้านเลย ลูกค้าไม่ต้องไปติดเพิ่มนะ ที่จะเปิดปิดประตูนะคะ ก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถ แล้วก็จะมีปุ่ม Smart Keyless มาให้นะคะ ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา กุญแจของเขาก็เป็นกุญแจรีโมทนะคะ ที่สตาร์ทของเขาก็เป็นปุ่ม Engine Start นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวแอดมินจะให้ดู แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมีช่องเสียบกุญแจมาให้นะคะเผื่อลูกค้าทำกุญแจรีโมทหายนะคะ ก็สามารถเสียบกุญแจตรงนี้ได้เลย มาดูต่อด้านข้างด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะ แต่งสปอยเลอร์เล็กๆน้อยๆนะคะ อยู่ด้านบนตรงนี้ ส่วนเสาก็เป็นเสาอากาศสีดำแบบนี้นะคะ ลูกค้าสวยงามมาก ไฟท้ายของเขานะคะ ก็เป็นหลอดไฟฮาโลเจนนะคะ รถคันนี้รถยี่ห้อนี้นะคะเขาก็ตกแต่งออกแบบไฟท้ายมาได้สวยงามมากเลยนะคะ ลูกค้า รถคันนี้ไม่มีเซ็นเซอร์หลังมาให้นะคะ ส่วนที่ปัดน้ำฝนด้านหลังถ้าสึกหรอนะคะ ทางร้านเราก็จะเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคะ รวมไปถึงที่ปัดน้ำฝนด้านหน้าเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าสึกหรอทางร้านเราก็จะเปลี่ยนให้ใหม่ ฟิล์มก็เป็นฟิล์มไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ลูกค้าครบจบที่คันนี้คันเดียวนะคะ มีกล้องมองหลังมาให้อยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแอดมินจะเปิดห้องเก็บสัมภาระด้านหลังให้ดูนะคะ ว่ารถคันนี้มีพื้นที่กว้างมากแค่ไหนนะคะ นี่ดูได้เลยนะคะ สามารถวางสัมภาระได้เยอะอยู่นะคะ เพราะว่ารถคันนี้มันสามารถพับเบาะขึ้นไปด้านหน้าได้เลยนะคะ แล้วก็เพิ่มพื้นที่ใช้สอยพื้นที่วางสัมภาระเพิ่มมากขึ้นนะคะ ด้านข้างก็จะมีไฟ ไฟห้องเก็บของด้วยนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ฝั่งขวา ส่วนด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะมีชุดแม่แรงพร้อมกับล้ออะไหล่มาให้1ล้อนะคะ แบบนี้เลย รถทุกคันเราก็แถมไปให้ทุกคันนะคะ ลูกค้าไปชมกันต่อภายในตัวรถนะคะ ว่ารถคันนี้ มันไม่แพ้กันกับรถมือหนึ่งเลยนะคะ ลูกค้าสะอาดสะอ้านมากเลยนะคะ นี่ดูได้เลย สวยงามมากเบาะของเขานะคะ ก็เป็นเบาะหุ้มผ้าสีดำแต่งด้วยตะเข็บด้ายสีแดงนะคะ ตรงกลางก็จะตกแต่งลวดลายนะคะ เพื่อเพิ่มความสวยงามทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ ที่ปรับเบาะของเขาเป็นระบบแมนนวลก็สามารถปรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ตามปกตินะคะ ในส่วนของ Airbag นะคะ รถคันนี้จะมีมาให้ทั้งหมด 8 ตัวเลยนะคะ จะอยู่ ด้านบนฝั่งคนนั่ง 1 ตัว แล้วก็ตรงพวงมาลัย แล้วก็นี่นะคะ ตรงเสานะคะ ด้านละ 1 ตัวนะคะ ซ้ายขวา แล้วก็ตรงเบาะนะคะ ก็อย่างละ 1 ตัวเช่นเดียวกันนะคะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวา ในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ก็จะมี Airbag เช่นเดียวกันนะคะ Airbag ของเขาจะอยู่ด้านบนตรงนี้นะคะ ลูกค้าฝั่งละ 1 ตัวนะคะ ซ้ายขวา 1 ตัวแบบนี้เลย รถคันนี้เป็นตัวท็อปก็ Airbag จัดหนักจัดเต็มมากเลยนะคะ ลูกค้า ในส่วนของคอนโซลด้านหน้าของเขาก็มีพื้นที่กว้างมากเลยนะคะ สะอาดสะอ้านมากไม่มีรอยขีดข่วนใดๆเลยนะคะ ลูกค้า คอนโซลตรงกลางก็จะเป็นเครื่องเล่นเสียงแบบหน้าจอทัชสกรีนนะคะ สามารถเชื่อมต่อ FM AM Bluetooth USB ได้เลยนะคะ ระบบแอร์ของเขานะคะเป็น หน้าจอทัชสกรีนนะคะ ก็ลูกค้าสามารถแตะๆได้เลยนะคะ เป็น แอร์ออโต้นะคะ หรือว่าลูกค้าไม่อยากได้ออโต้ลูกค้าก็สามารถกดออกได้เลยนะคะ แล้วก็ปรับอุณหภูมิตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ มีปุ่มไล่ฝ้ามาให้ด้วย ในส่วนของเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้มีเบรกมือธรรมดามาให้นะคะ แล้วก็ที่พักแขนระหว่างคนนั่งนะคะ ก็จะมีที่เก็บของเก็บสัมภาระเล็กๆน้อยๆนะคะ ลูกค้าสามารถเก็บใส่ตรงนั้นได้เลยนะ แบบนี้เลย มาดูพวงมาลัยของเขากันบ้าง พวงมาลัยก็เป็นสีดำ3ก้านนะคะ ก็จะมีปุ่มฟังก์ชันต่างๆ อยู่ด้านข้างตรงนี้นะคะ ฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ตรงฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นมีปุ่ม Cruise Control ด้วยนะคะ ก็คือปุ่มล็อกความเร็วนะคะ ลูกค้าสามารถ ล็อกความเร็วได้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าไม่อยากขับรถเร็วเกินที่กฎหมายกำหนดนะคะ ก็สามารถล็อกความเร็วได้เลยนะคะ ดูเข็มไมล์รถคันนี้นะคะ รถวิ่งอยู่ที่ 119,000 กว่ากิโลนะคะ รถปี 2017 แอดมินก็ไม่ถือว่าใช้งานหนักจนเกินไปนะคะ ในส่วนของการแสดงผลบนหน้าจอ ก็ขึ้นตามปกตินะคะ ให้ลูกค้าสังเกตเอาเองว่า รถเครื่องยนต์มีปัญหาไหมหรือว่า น้ำมันใกล้หมดหรือว่าแบตเตอรี่ใกล้หมดนะคะ ของเขาก็จะแจ้งเตือนบนหน้าจอตรงนี้เลยนะคะ ในส่วนของ ที่สตาร์ทนะคะ เป็นปุ่ม Engine Start ฝั่งซ้ายนะคะ นี่เป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็สามารถกดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีรีโมทแถมไปให้ทั้งหมด 2 ดอกนะคะ แบบนี้เลย คุ้มค่ามากเลยลูกค้า ราคาก็ถูกๆนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจเจ้าตัวคันนี้นะคะ Honda Jazz ตัวท็อปนะคะ ปี 2017 ราคาอยู่ที่ 468,000 บาทนะคะ ค่างวดก็จะอยู่ที่ประมาณ 8,000 กว่าๆนะคะ งวดสบายๆเลยลูกค้า ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ เดี๋ยววันหน้าแอดมินจะหารถคันสวยๆคันราคาถูกๆ มาให้ลูกค้าได้ชมกันอีกนะคะ บ๊ายบายค่ะ